ສະບາຍດີ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน มื้อนี้ทุกคนน้องดรีมและแม่เวิร์นจะมาต่อยแก่นหญ้าเนาะ ซึ่งสิมีแบบเป็นไม้แล้วก็แบบอันที่แบบอันใส่ แม่เวิร์นสิเอาเป็นอีหยังก็กระด้ง น้องดรีมเอาเป็นซาม แบบเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีต่อยนำแม่เวิร์นเลยว่าต่อยแนวใดเนาะ <laughs> ไปกันเลย นี่ทุกคน แม่เวิร์น เดี๋ยวให้แม่เวิร์นสาธิตการต่อยแก่นหญ้า
สบายดีเด้อเนาะ ต่อยแก่นหญ้า แต่ว่าแก่นหญ้านี่ก็คือว่าเป็นอะไรบ่แหละ แก่บ่พร้อมกันแล้วนกกินหมดละ จักสิได้ส่ำใด
บ่พร้อมกัน
มันเป็นห้างๆนะ มันบ่ที่
หญ้าโตอยู่พุ้นบ่มีแล้วหวา
หญ้าอยู่พุ้นหวา ยังแต่น้อยเดียว เพราะว่าอันโตพวกยางเขาอีพ่อตัดไปแล้ว
อ๋อ
ต่อยไว้พอได้อันไปว่า ไว้ไปหว่านให้งัวเนาะ
ต่อยไว้ไปหว่าน
แต่ว่าหว่านบ่คือไปบ่อนหว่านนั่นแหละ ต่อยไว้ซื่อๆนี่แหละ เผื่อมีผู้ซื้อ
ต่อยไว้ซื่อๆ เผื่อมีผู้ซื้อ
ต่อยไว้เผื่อมีผู้ซื้อก็สิขาย ได้โล ได้จักโลก็เอา
แม่น
คันมันพอได้นะ ปีกายนี่ได้ 7 โล ปีกายนี่
7 โล ตัวนี้ปีนี้เขาขายโลเท่าไหร่วะ
จักแล้ว ว่าปีนี้คือสิบ่ได้ฮอด เพราะว่าเบิ่งหญ้านี่คือว่าเดี๋ยวนกกินหมดแล้ว
เนาะ
ได้เท่าใดก็เอา
แบบมันบ่พร้อมกันอะ บางอัน บางแก่นมันยังบ่แก่เนาะ น้องด้าแม่นเอาน้องดี้อยู่เฮือนนะทุกคน
อันก็แก่ อันก็บ่แก่ บ่พร้อมกัน
แม่น บ่พร้อมกัน
ดงก็ขาดแล้วหลายปีแล้ว
<laughs> เตรียมพร้อมขนาด ใส่กุ๊กมาเลย อยู่ฝั่งนั้นก็มี
กายนี่ขายโล 20,000
กายนี่โล 20,000
7 โลดี 140,000
เฮ้ย ปีนี้โลเท่าไหร่วะ ปีกายโล 20,000 ปีนี้บ่ฮู้ เดี๋ยวน้องดรีมลองไปต่อยเบิ่งว่าจะต่อยเป็นบ่ แล้วน้องดรีมจะต่อยได้หลายส่ำใดมื้อนี้ <laughs> น้องดรีมจะลอง แต่แม่เวิร์นใช้สองมือว่ะ น้องดรีมจะใช้มือเดียว <laughs> มันทำไม่ได้ โอ้ หล่นเฉย วาย ว่าต่อยหญ้าแล้วคิดถึงตอนสมัยน้องดีมเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะ เบิ่งถ่ายการเดินทางแบบยังหลาย ไปต่อยกันหญ้าจักบาทหนึ่ง <laughs> คิดมาแล้วอยากหัว เอาทุกคนเดี๋ยวเอา โอเคทุกคน เดี๋ยวน้องดีมเฮ็ดไป เฮ็ด แม่เวิร์นก็เฮ็ดละมันมา ได้หลายส่ำใด เฮาค่อยมาอัปเดตกันอีกที โอเค ขอตัวไปเฮ็ดก่อน <laughs> ว่าทุกคน มันบ่ค่อยมี ตัวมดกินหมดเลย เดี๋ยวน้องดีมจะพาไปเบิ่งก่อนอื่นแบบนี้ ตอนนี้ได้ส่ำนี้ละ ตัวมดกินหมดอ่ะทุกคน ว่างตอนเกี่ยวข้าวหั่นเต็มอยู่ แต่ตอนนี้มันยังอ่อน พอมันแก่ มดมากินจนหมดเนี่ย ตอนนี้ได้หน่อยเดียวอยู่ใน นี่ อันนี้มันรอบที่สอง เดี๋ยวสิมาถอกใส่ โอ้ย แม่เวิร์นว่าบ่ค่อยมีจังได๋ ต่อยอีกหน่อยหนึ่งก็สิว่าสิกลับละ เพราะว่าโตมด โตนกกินเนาะแม่เนาะ
ตัวมด ตัวนก
ตัวนกว่ะ อ๋อ นก ว้าย
แฮงน้อยแฮงเหี่ย
แฮงน้อยแฮงเหี่ย
โอ้ย สิได้พอ บ่ได้ฮอดโลซ้ำเด้ สิไปหว่านปีหน้านี่
ไปหว่านปีหน้าวะ
ย่าแล้ว บ่มีแล้วนะ
เบิ่งแม่แต่ละห่วงไปเรื่อยๆทุกคน นี่ถ้ามีน้อยเดียวแบบนี้เนาะแม่เนาะ
ช่วงตอนเกี่ยวข้าวหั่นกำลังเป็นหั่นหลาย
ตัวนี้มันยังอ่อนอยู่
ยามนี้มาแล้ววะ ห่วงก็บ่เห็น
อื้อ ห่วงก็บ่เห็น
บ่มีหนูมีนกกิน
เนาะ
แต่ก็บ่โฮมกันเด้
เอาตัวหนูกินซะบ่
กินหั่นแหละ เป็นห่วงมันไปซื่อ เนาะ แต่มันแห้งขาดออกหมดเลยจ้ะ
เดี๋ยวพุ่นๆนะ เดี๋ยวไปเบิ่ง แล้วน้องดีมพาทุกคนไปเลาะเบิ่ง ตอนแรกมาคิดว่าสิได้หลายเนาะแม่เนาะ มื้อนี้เนาะ เอาไปเอามาบ่ได้ซ้ำ มด เอ้ย นกกินหมดเลยทุกคนนี่ แบบนี้เลยทุกคน ห่วงมันนะ อันนี้พัดมันแก่อยู่ นี่ห่วงมันเป็นแบบนี้ ตัวนกกินหมดอ่ะ ตอนเกี่ยวข้าวหั่น พัดเปียนี่ ตัวนี้แบบยังบ่กินนี่นะ พุ่นนะ บ่ได้ซ้ำ ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปชั่งเบิ่งอยู่เฮือนว่าสิได้จักโล ว้าย ตอนแรกคิดว่าสิแบบ มื้อนี้ได้แบบ ต้องได้หลายโลแน่นอน แต่จักสิได้ฮอดโลบ่ฮอดโลบ่ฮู้แหละ เดี๋ยวไปเฮือนแล้วสิก็ไปชั่งเบิ่งเนาะ ພຸ້ນ แถวนี้ก็แบบ เป็นอันนี้หมดเด้อ นี่ ฮวงอันนี้หมดอ่ะ เอ้า มันบ่โฟกัสซ้ำ
นกหลายแฮง
เนาะ นกหลายแฮง นกปีกนกหยังหั่นวะเนาะ <laughs> แม่เวิร์นเข้าไป เป็นตานีอยู่ต้นกล้วย <laughs> แม่กะว่าได้ฮอดโลบ่อยู่เป่าหั่นน่ะ
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดดอกเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิได้จักขีด
มื้อวันจันทร์หั่น มื้อวันจันทร์หั่นยังมีหลายอยู่
มื้อจันทร์เนาะ
แต่ว่าเฮาพัดบ่มีเวลามา
แม่น บ่ได้มีเวลามา
เช้า หล่นหมด หล่นหมด แต่นกแก่กิน ฮวงก็บ่เห็น
นี่ เนาะ เอาไหม
แต่ถ้ามันหล่นลงมา มันสิเกิดขึ้นอีกปีหน้า
เนาะ ปีหน้าถ้ามันหล่นลงมันก็เกิดอีก
ฝนตกใส่ขึ้นมา
เออแม่ อันไข่ไก่แม่อยู่หั่นนะ <laughs> เวลามันบ่ไข่อะติ สว่าอันเห็นปกอยู่ <laughs> พอลูกเห็นมันปก ลูกก็คิดว่าแม่มันปกไว้ ลูกก็ไปปกคืนให้มัน <laughs> ที่จริงฟ้าลมเนาะ พัดใส่เนาะแม่เนาะ แล้วก็ปกคืน จัก
ตู้ว่าปะมันแตกยังเอามา
แม่ตู้เจ้าของ นี่นะ เจ้าของเฟือง
แต่ว่าคันเอาเมือแต่มันฟัก ยามันบ่ฟัก
ยามันบ่ฟักมันบ่ แล้วถ้าจับอันไข่มันตอนมันยังบ่ฟักเลย <laughs> แมงกะเบือ
เพิ่นว่าบ่ได้ใส่เฟืองเทื่อ
เพิ่นยังบ่ได้ใส่เฟืองเนาะ
โอ้ย ฮ้อน แดดบ่มีแดดปานใด แต่ว่าเอาฮ้อน
เนาะ บ่มีแดดปานใด เอา ฮ้อน ฮ้อน เดี๋ยวจักหน่อยเมือฮอดเฮือนเราสิมาชั่งเบิ่งเนาะว่าได้จักโลแล้วแม่เนาะ
สิได้จักโล
เอ้ย เจ๊จักขีด
ฮอดโลบ่หันบ่ฮอดนะ
มาลุ้นกันว่าสิฮอดโลหรือว่าสิได้จักขีด
กายนี่ยังว่าอันได้ฮอดอัน 7-8 โล
7-8 โล
ได้สองเบื้องเด้ตอนนั้น
อ๋อ ปีทำอิด
ได้ 20 ปลายโล
ได้ 20 ปลายโล
ปีนี้บ่ได้ฮอดโล
ปีนี้บ่ได้ฮอดโล <laughs> ไป เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำหนักอยู่เฮือน ที่น้ำหนักของแก่นยาง นี่ทุกคน ตอนนี้เราก็มีซิงค์แล้วก็มีแก่นหญ้า หญ้าน้องดีมกับแม่เบิร์นได้ส่ำนี้ แต่ส่วนหลายจะเป็นของแม่เบิร์น <laughs> เพราะน้องดีมบ่ค่อยเฮ็ดได้ปานใด เพราะว่าแล้วก็มันบ่ค่อยมีหอม อึด เดี๋ยวมาชั่ง เฮ้ย แม่ แม่ ได้โลกับ 4 ขีด โล 4 ขีด เกือบฮอด 5 ขีด เหลืออีกหน่อยเดียวหนึ่ง
1 ขีด
โล 4 ขีด เกือบฮอด 5 ขีด เดี๋ยวเราแปลงดี
ตัวซ้ำไอ้ดีเบิ้ล
แป๊บนึง ปีนี้บ่ค่อยได้แก่นหญ้าเนาะ ได้แต่สนิโล 4 ขีด อันนี้ขึ้นวะ
เออ
เอาขึ้นเลย แหน่ ขึ้นเบิ่ง
แม่ขายหญ้าบ่เกี่ยว
อ๋อ ขายหญ้าเนาะ มันบ่เกี่ยว 16 โล
16
เอาอยู่ดีๆ แม่
เราจะไปกี่หมื่น
โน
เราตาม
โน โอเคนะทุกคน ก็ได้โลกับ 4 ขีด อีกหน้อยเดียวฮอด 5 ขีด บ่ได้ เพราะว่าย้อนแบบหยังก็มันหล่นแน่ แล้วก็ตัวนกกินแน่เนาะ แม่เนาะ นั่นแหละ ก็เลยแบบบ่ค่อยมีแบบ แล้วก็แบบมาได้เก็บเกี่ยวมาได้แบบโล 5 ขีด โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องดีมก็ขอตัวลาไปก่อน จบคลิปนี้ฝากพี่ FC ทุกคน ฮะ
น้องดีดิ
อ๋อ น้องดีก็เข้ามาทำไม น้องดีดิ น้องดีดิ มาทำไม
เหนียว
เข้ามา
เหนียวก่อน
สำหรับคลิปนี้น้องดีมและน้องดีก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน จบคลิปนี้ก็ฝากพี่ FC ทุกคนเบิ่งโฆษณาน้องดีมน้องดาด้วยนะคะ พี่ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีม น้องดา น้องดีให้คลิปต่อไป
เอ้ย แบบนี้
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องน้องดีมน้องดา น้องดี สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า <laughs> สบายดี สวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ มึงหัวดีโคตรน้อย เบิ่งผมนี่นะ ปัดมาทางนี้แบบผมปัดข้างนะคะ <laughs> นี่ให้ผมปัดข้างเหรอ สวัสดีเลย สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย